ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ชุมชนประถมอโศกนะคะ แล้วก็เป็นร้านขายเครื่องครัวใหญ่นะคะ ซึ่งร้านนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าได้รับความนิยมอีกหนึ่งร้านเช่นเดียวกันเป็นสินค้ายอดฮิตนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นนะคะ ตอนนี้พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเริ่มจะจับจ่ายซื้อสินค้าได้ของที่ต้องตาต้องใจแล้วขนกลับนะคะ ก็จะเห็นว่าเทคนิคของแต่ละคนในการขนกลับนะคะ ก็จะมีหลากหลายอย่างบางท่านซื้อ ไม้กวาดหยากไย่มาก็เอามาเป็นไม้คานนะคะ บางท่านก็มัดแล้วแบกเป็นเป้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้านจำหน่าย เครื่องครัวนะคะเจริญเท่าค่ะคุณอาอันนี้เชื่อมต่อไปถึงเครื่องครัวด้วยไหมคะร้านนี้
นั่นนะครับ
เชื่อมไปถึงร้านเครื่องครัวด้วยไหมคะ
เครื่องเนี่ยเครื่องครัว
อ๋อเข้าตรงนี้ได้นะคะ
ถ้าไม่ได้ก็ทางโน้นครับ
โอเคได้ค่ะเจริญธรรมค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูด้านในนะคะของร้านเครื่องครัว ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าร้านเครื่องครัวเป็นของปฐมอโศกนะคะ ที่มาจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ได้เลือกสรร เรายังมองไม่เห็นทางเข้านะคะ อ๋อ น่าจะเชื่อมกับร้านเครื่องนอนตรงนี้เป็นซุ้มนะคะ เป็นซุ้มประตูหอจัดสรรให้สวยงามนะคะ แล้วก็เข้าง่ายออกง่ายนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทางด้านนี้นะคะเจริญธรรมค่ะ งั้นเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยเจริญธรรมค่ะ เราเป็นนายทวารนายประตูจัดสรรคนเข้าออกยังไงคะ
ใจจะละ
ก็คือเวลาพี่น้องเรามาก็คือทำไมต้องทำเป็นเข้าแบบนี้ง่ายใช่ไหมคะ
ต้องทำพี่ประดิษฐ์ครับ
ค่ะโอเคไม่เป็นไรก็คือตอนนี้เห็นพี่น้องประชาชนมาใช้บริการแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับเยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่ใช่ไหมโอเคขอบคุณนะเดี๋ยวขออนุญาตเข้านะคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเครื่องครัวเล็กนะคะ <laughs> มีน้องหมาตามมาด้วยนะคะ <laughs> นะคะก็ <laughs> เราก็จะเห็นนะคะว่าที่นี่มีความอบอุ่นเป็นครอบครัว แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเข้าออกง่ายนะคะ เข้ามาตรงนี้เพื่อที่จะ จำกัดจำนวนได้ด้วย แล้วก็ดูแลได้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆที่มา ยืนประจำแนะนำในแต่ละจุดอย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นหม้อไซส์ใหญ่เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเองสำหรับท่านใดที่ เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าต้องเลี้ยงคนเยอะๆไซส์นี้ก็น่าจะเหมาะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกตรงส่วนตรงกลางนะคะ ก็จะมีการจัดวางหม้อเอาไว้ในส่วนต่างๆ แล้วก็มีกั้นตะข่ายเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หม้อนี้มีหลายเบอร์หลายไซส์นะคะ อย่างอันนี้ขายเพียง 370 บาท เป็นหม้อเบอร์ 34 ก็เหมาะในครอบครัวเล็กๆนะคะ ก็ทำแกงหม้อไซส์ประมาณนี้ได้ มีราคาให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะหม้อไซส์เล็กๆเนี่ยแบบคอนโดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็มีให้เลือกสรรวันก่อนที่เรามาดู การลงของที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีสินค้าที่หลากหลาย แล้วก็จะมีน้องๆนะคะ คอยเติม สินค้าให้พี่น้องได้เลือกจับจ่ายได้เพียงพอได้พอเหมาะนะคะ แล้วเสร็จแล้วเลือกเสร็จนะคะ ก็สามารถที่จะ ออกมาชำระเงินทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีจุดชำระเงินหลายจุดด้วยกันนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างอันนี้นะคะหม้อเบอร์ 24 ถือว่าไซส์เล็กหน่อยนะคะ ก็เพียงแค่ 105 บาท ก็เป็นกำไรอริยะให้เห็นนะคะ ว่าทุนมา 120 แล้วก็เหลืออยู่ที่ 105 บาทนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ มีการจุดตรวจธนบัตรด้วยนะคะ ว่าเป็นธนบัตรแบงค์ ที่ใช้งานได้หรือเปล่านะคะ จุดนี้ทางด้านออกมานะคะ ก็จะเป็นการวางช้อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้หยิบของเบาๆออกได้จะเริ่มทำค่ะนะ เป็นยังไงบ้างลูกค้าให้การตอบรับดีไหม
ดีมากเลยจ้ะ
ค่ะ แล้วเขาเลือกของอะไรเขามาเลือกกันแล้วเขายกมาให้เราคิดตังค์ตรงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่เขาอยากได้เบอร์ไหนเขาก็เอามาเลย
อ๋อค่ะ ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยเดินไปเลือกเลย
ไม่คิดเลยไม่คิดเลย
ค่ะแล้ว
ช้อน ช้อนนี่เราก็ขายแพ็คคู่
อ๋อ
35
ค่ะ
แต่พี่บุญนำเขาเป็นคนบอกขายหมดทุกอย่างเลยอันเนี้ย
อ๋อค่ะแล้วได้พูดคุยกับพี่น้องชาวบ้านบ้างไหมคะแม่
พูดจะพูดแต่ทีนี้พูดมั่งรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง
เออแล้วส่วนใหญ่เขาพูดว่ายังไงบ้างเขาบอกยังไงบ้าง
ให้ เขาถามว่าจะมีอีกไหมบอกสงกรานต์มีอีก
อืม เออ
บอกเขาเขาก็บอกว่ามี
อ่า พอบอกเขาว่ามีแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะมาซื้อใหม่อีก
อ๋อเดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่นะคะไปเก็บตังค์กันก่อนเนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วการบริการล่ะคะแม่ทั่วถึงไหมคะ
ทั่วถึงทั่วถึงทั่วถึงจ้ะ
ทั่วถึงเนาะค่ะแล้วของนี้น่าจะพอถึงวันที่3ของงานอยู่นะ
เพราะว่าปีนี้เห็นที่อาทิวเขาบอกว่าปีนี้คนซื้อเครื่องครัวจะน้อย
อ่าอ่า
ไปซื้อเอาทางนู้นมากกว่าทางพวกเครื่องนอน
อ่า
เครื่องใช้อะไรของเขาเงี้ยแต่เครื่องครัวน้อย
ค่ะ อืมอืม
แต่ก็ไม่น้อยมากหรอก
ดูแล้วก็ไม่ถึงกับน้อยเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าตุ้มตามเหมือนร้านอื่นๆนั่นน่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะแต่
อ๋อ
ก็เยอะทีเดียวอะเรียกว่าไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยเรียกว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะขอบ
หากันไม่ได้หยุด อะไรแค่
มาเรื่อยๆเลยนะ
จ้ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากนะคะ
จ้ะ
ชาวปฐมอโศกก็ให้บริการทุกระดับประทับใจจริงๆนะคะ แล้วก็เครื่องครัวในรอบนี้อาจจะไม่ได้คึกคักเยอะแยะมากมาย แต่ว่าก็ลูกค้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ทยอย มาสามารถที่จะให้บริการได้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าแผนกคิดเงินก็มีการเข้าออกมีหลายเคาน์เตอร์นะคะ นั่นหมายถึงว่าก็จะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้แล้วก็เสร็จแล้วเดินออกมา ทางด้านนี้นะคะ ก็จะสามารถจับจ่ายซื้อสินค้าแล้วก็สะดวกสบายเข้าออกง่ายนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศที่เราเห็นณตอนนี้นะคะ ที่ราชธานีอโศกที่เฮือนบวรนะคะ เต็มไปด้วยความสดชื่น ความคึกคัก แล้วก็นวัตกรรมในการขนสินค้าต่างๆของ พี่น้องประชาชนที่มาซื้อสินค้าที่นี่นะคะค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศของราชธานีอโศกในตอนนี้ค่ะ